สมาคมศิษย์เก่า ศูนย์ฝึกอาชีพ และพัฒนาสมรรถภาพคนตาบอด ขอเชิญร่วมงาน วันรำลึกพระคุณ คุณหญิงสมานใจดำรงแพทยาคุณ แม่ผู้อุทิศสร้างเสริมชีวิตคนตาบอด วันที่ 23 กันยายนนี้ ที่ศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนตาบอด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นอกเหนือจากกิจกรรมอันเป็นการแสดงถึงความกตัญญูต่อคุณหญิงสมานใจดำรงแพทยาคุณ ผู้ที่ริเริ่มสร้างศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนตาบอด ทำให้มีสถานที่ฝึกอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับคนตาบอด มาจนถึงปัจจุบันแล้ว ท่านจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย อาทิ การประกวดการเขียนเรียงความ การประกวดการกล่าวสุนทรพจน์ เกี่ยวกับผลงานของคุณหญิงสมานใจดำรงแพทยคุณ และการประกวดร้องเพลง ลูกทุ่งคุณหญิง ครั้งที่หนึ่ง
23 กันยา จึงมาน้อมสดุดี ให้ดวงวิญญาณท่านนี้ จงสุขีบนสวงสวรรค์
ชิงถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 5,000 บาท นอกจากท่านจะตื่นตาตื่นใจ ไปกับกิจกรรมต่างๆในงานแล้ว ท่านจะได้อิ่มอร่อยไปกับซุ้มอาหารในงานอีกมากมาย ฟรี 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 ทุกรายการ อย่าลืม อย่าลืม 23 กันยายนนี้ พบกันที่ศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนตาบอด